เปิดแฟชั่นเมืองหนาวแต้วณฐพรชุดนี้ใครเห็นก็ต้องมอง ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคน ซึ่งไม่ว่าเจ้าตัวจะได้รับบทบาทไหน ก็สามารถตีบทแตกได้กระจุยกระจายเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวแต้วณฐพร และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก และทุกครั้งที่สาวแต้วออกมาโพสต์ภาพใน IG ก็มักจะเรียกยอดไลค์และคำชมจากแฟนๆได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว แถมดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวจะแฮปปี้กับความรักกับไฮโซนายประไนยเป็นอย่างมาก ล่าสุดตอนนี้สาวแต้วได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศญี่ปุ่น โดยมีหวานใจไปด้วย แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้ยิ้มตามตลอด นอกจากนี้เราจะเห็นแฟชั่นน่ารักน่ารักของสาวแต้วด้วยปะทะอากาศหนาวหิมะปกคลุม แฟชั่นของเธอไม่ธรรมดา สวยและน่ารักมากๆ แถมหลุดโฟกัสที่หมวกของเธออลังการสุดๆ แฟชั่นเมืองหนาว ชุดนี้ใครเห็นก็ต้องมอง